สวัสดีจ้า วันนี้อีกวันนะที่ซื้อกรงนกลุงดำนะคะ วันนี้ปอเมื่อวานนะปล่อยไปแล้วนะคะ ก็ปล่อยไปแล้วก็วางไว้เหมือนเดิมแล้วค่ะแฝนไว้เหมือนเดิม นกก็เข้ามาอีกเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่ วันนี้มันเป็นนกกรอดค่ะ หลายตัวด้วยค่ะวันนี้กรอดหัวแดง ตูดแดง เยอะแยะเลยค่ะ เข้าจริงๆนะคะ แฝนไว้เอาแตงโมเอากล้วยมาไว้นะคะ ก็เข้ามา เยอะแยะเลย เอามาดู อยากดูแบบ อยากรู้อยากเห็นแบบชาวบ้านนะคะเดี๋ยวเราก็ปล่อยแล้วนะคะ จริงๆเข้าจริงๆนะคะ เข้าเยอะด้วยเกือบ10ตัวนะคะ เราปล่อยตัวเมื่อวานไปแล้วก็แฝนไว้อย่างนี้แหละค่ะ มาดูอีกทีอ้าวเข้าอีกแล้วค่ะ ของจริงนะคะ ของจริง กรงนกสองทางนะคะ มาดูได้เลยค่ะ ของจริงค่ะ เอาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ